สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับสวิตช์นะครับ สวิตช์ควบคุมมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ได้มาจาก Lazada นะครับ ก็เป็นสวิตช์ ปรับ ช้าเร็วนะครับไอของมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นที่ใช้เครื่องพ่นยานะครับ ตัวนี้ก็มาสอนวิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็จะมี สายไฟอยู่3เส้นนะครับเนี่ย มีสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เนี่ย ก็จะมีวิธีบอกการต่อนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็พอเราเปิดสวิตช์นะครับ มอเตอร์ก็เริ่มทำงานนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเร็วขึ้น เนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะครับ มันต่อมายุ่งยากนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมซื้อวันนี้ซื้อมา2ตัวนะครับ ก็ ไอตัวสายแดงกับสายดำนี่เราก็ต่อกับไอตัว แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ สีดำนะสีดำ ก็สีแดงนะครับเนี่ย ดูวิธีการต่อนะครับ ก็ จากสวิตช์นะครับ สี ดำในวงจรเขาเนี่ย สีแดงกับสีดำก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ครับ อันนี้สีดำ ขั้วลบนะครับ สีแดงก็ เข้ากับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ใช้ไฟ12โวลต์นะครับ อีกเส้นหนึ่งของอันนี้เป็นพัดลมนะครับ12โวลต์ พัดลม12โวลต์นะครับ แต่อันนี้จริงๆแล้วเขาต่อกับไอตัวปั๊มเครื่องพ่นยานะครับ12โวลต์อันนี้ก็เอามาใช้ กับมอเตอร์ให้ดูนะครับ สีดำนะครับ ก็ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ สีดำ แล้วก็เอาเส้นสีน้ำเงินนะฮะเส้นสีน้ำเงิน จากสวิตช์นะฮะ เนี่ย ต่อเข้าขั้วลบอะ ส่วนขั้วบวกของมอเตอร์ ก็มาใส่กับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ต่อไม่ยากนะครับเนี่ย นี่ครับแค่นี้เรียบร้อยนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสายที่ออกจากสวิตช์นะครับ จะผ่านวอลลุ่มแล้วผ่านวงจรด้านในนะครับ เพื่อ มาปรับช้าเร็วให้กับ พัดลมนะครับ เนี่ยเปิด มันจะค่อยนะครับ เพราะว่าไฟที่มันออกมามันจะไม่ถึง 12 โวลต์ดีนะครับ พอเรา ปรับขึ้นนะครับ ไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย พอปรับ ลงมามันก็จะช้านะครับ จะมีเสียงคาง มอเตอร์หน่อย เร่งขึ้นนะครับ มีแค่นี้ครับต่อไม่ยุ่งยากครับเนี่ย สุดนะเส้น ดำแดงนี้ก็เป็น ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนี้ก็จะผ่านกับไอตัวอุปกรณ์ด้านในนะครับ พวกสวิตช์เปิดแล้วก็ ตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้านในนี่นะครับ ที่เขาทำมาก็ต่อเข้ากับขั้วลบของ มอเตอร์นะครับนี่อันนี้หรือพัดลมนี่ครับขั้วบวกของพัดลมก็ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ย ก็ เพื่อนๆก็ เอาไปต่อใช้งานได้นะครับ เป็นทั้งสวิตช์เป็นทั้งตัวปรับช้าเร็วด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็เอาไป DIY ดูนะครับ อันนี้ก็จะซื้อมา ใช้กับไอ้เครื่องพ่นยานะครับก็พอดี ไม่มีมอเตอร์มาให้ทดลองนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับไม่มีก็เลยใช้มอเตอร์พัดลมแทนนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ